ทนายเจมส์ย้ำปัญหาการเสือมีทางออกแค่ทางเดียวเท่านั้น จากกรณีดราม่าระหว่างกานต์วิภากรโพสต์เดือดต่อว่าดรีมแฟนสาวของเสือเศรษฐการสุพิมาย ลูกชายตัวเองด้วยถ้อยคำที่รุนแรงถึงปมเงินทองสมบัติของหายในบ้าน ทั้งสมุดธนาคารบัตรเครดิต เงินสดสกุลต่างๆ พร้อมกับทวงรถคืนจากลูกชายก่อนที่เสือพร้อมแฟนสาวและกวางกรกวีสุพิมาย และทนายความเดินทางไปศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง เพื่อปรึกษาขอให้ศาลคุ้มครอง ล่าสุดทีมข่าวอมรินทร์ทีวีมีโอกาสมาพูดคุยกับทนายเจมส์ถึงเรื่องที่ทางด้านเสือสดการ พร้อมด้วยดรีมกัญญาณัทแฟนสาวและนายปัญชพัฒน์เลิศธีรเรืองสกุลคุณอาของดรีม ออกมาเปิดใจในรายการหนึ่ง โดยทนายเจมส์มองเรื่องนี้ว่ามันก็เป็นสิทธิตามกฎหมายของเขาที่เขาจะออกมาชี้แจงกับสิ่งที่เขาถูกกล่าวหา แต่ก็ต้องยอมรับว่าการที่ไปออกรายการก็จะมีกระแสสังคมทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แต่ทั้งนี้ก็ต้องมาอวยพรให้คดีนี้มันยุติโดยเร็ว เพราะมันเป็นคดีครอบครัว ฉะนั้นคนในสังคมอย่าไปแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้จนเกิดเป็นรอยร้าวภายในครอบครัว อีกทั้งมันจะยากต่อการจบคดีสำหรับคดีเรื่องภายในครอบครัวเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนฉะนั้นการหาทางออกต้อ งเริ่มจากการเจรจาไกล่เกลี่ยก่อนเป็นอันดับแรก ซึ่งในวันแรกที่ทางด้านเสือและดรีมแฟนสาวเดินทางไปศาลเขาก็ต้องการจะเจรจาไกล่เกลี่ย หาคนกลางมาพูดในความรู้สึกของเขาและสิ่งที่เขาต้องการแค่นั้นเองซึ่งตนก็เห็นด้วย แต่ตนไม่เห็นด้วยกับการที่ทำให้เรื่องนี้มันเป็นข่าว การเจรจาสามารถทำได้ทุกช่วงเวลา ไม่จำเป็นต้องเดินทางมาศาลแต่เมื่อการเจรจาไม่เป็นผล ก็ควรที่จะหาวิธีที่ทำแบบไหนที่จะเป็นการคืนความสุขให้ครอบครัว โดยเกิดความบาดหมางใจกันน้อยที่สุด ส่วนตรงนี้คือหัวใจของครอบครัวตนเองในฐานะที่เป็นทนายความก็จะหาทางออกในส่วนตรงนี้ เสนอทางออกเพื่อหาจุดกึ่งกลางเอาความขุ่นเคืองหมองใจกันมาพูดเพื่อหาข้อยุติร่วมกัน ซึ่งจะเป็นการคืนความสุขให้ครอบครัวได้เร็วที่สุด